สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเว้ย Tutaphafan มา อีกรอบเนาะค่ะเนาะ อีกรอบของการดื่มกาแฟค่ะ
Lege bak hoor.
เลขบัก มาเพื่อนๆก็สบายดีกันเมื่อทุกคนมาได้จะได้มากินกาแฟนำกันค่ะ กินไปรอบนึงเมื่อกี้นี่กินอย่างรีบด่วน เพราะว่าไปช่วยอันแฟนเพิ่นจับของค่ะ กาแฟหอมๆค่ะ มาด้วยจ้ะเด้ออืม มีแหงก็น่าค่ะ หอมชื่นใจ แดดก็พุดๆโผล่ๆเด้อค่ะ เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวก็เหี้ยเนาะค่ะเนาะ แดดคือแดดออกแดดไปว่างั้นเด้อปะ ลมเย็นๆอยู่ค่ะ อากาศก็กำลังดีเลยว่า เมื่อกี้ไปซอยจับไม้เฮอแฟนเพิ่นนั้น เพิ่นน่ะเอ็ดมองลิฟต์นะคะ ก็เลยไปอัน มันยาวเนาะค่ะเนาะ ทีแรกว่าเพิ่นว่าบ่ต้องซอย วันนี้เลยเอ้ยแล้วเลี้ยวไปเลี้ยวมาเอ้า เราได้ไปตัดอีกสองรอบเลยค่ะ ไปตัดออก มีเครื่องตัดอยู่ข้างนอกเอาไว้อยู่อันหน้าโรงรถ ก็เลยพากันเอาออกไปตัดสองรอบ เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าเออเอา เฮาอันตัวบ่ต้องซอยเฮาแล้วเพราะว่าหั่นแฟนเอ้ยบอก ตัวนี้เอ็ดแต่ก็เอ็ด ก็มีเสียงดังนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะ ก็บ่เป็นตือเนาะค่ะเนาะ การทำงานมันเป็นวิถีชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะ ทำงานได้เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ได้ค่ะ เอ้ยก็มาเก็บอันเครื่องอันล้างจานเนาะค่ะเนาะ จานออกจากเครื่องล้างจานว่างั้นน่ะปะ แล้วก็มาอัน ดื่มกาแฟกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แฟนเอ้ยเพิ่นดื่มไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นตื่นเช้ากว่าเอ้ย เมื่อเช้าเอ้ยเพิ่นตื่นแปดโมงครึ่งเอ้ยตื่นลงมา มานอนตอนนั้นค่อนข้างงั้นน่ะตอนเช้านะคะ เอ้ยมานอนตอนเท่าไหร่สี่สี่โมงเช้าเนาะค่ะเนาะตอนตีสี่กว่าๆก็เลยมานอนหลับ แฟนเอ้ยเพิ่นก็ลงมาแต่เท่าไหร่นะนะเจ็ดโมงเพิ่นลงมา แล้วก็ไปอันจ่ายซื้อของเลยเด้อค่ะเพราะว่า ของบางอย่างอันอยู่ทางนี้เพิ่นเปิดตอนนั้น เจ็ดโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะแฟนเอ้ยก็ไปมาเรียบร้อยเอ้ยยังบ่ฮู้เมียเด้อค่ะเพิ่นตื่นมาแล้วเพิ่นเลยเว้าให้ฟัง เฮาไปจ่ายของแล้วเด้เพราะว่าโอ้เฮาก็บ่ได้ยินว่าแสดงว่าเอ้ยนอนหลับค่ะเอ้ยนอนหลับ ก็เลยตื่นลงมาก็เลยมาอัน แฟนเอ้ยก็ต้มกาแฟไว้เรียบร้อยแล้วก็เลยมาเฮ็ดอาหารเช้า ง่ายๆเนาะค่ะเนาะกินโยเกิร์ตแล้วก็กินเสื้อหมักแอปเปิ้ลแล้วก็เสื้ออันมุสลี เรียบร้อยกันแล้วก็เลยมากินกาแฟ กาแฟแฟนเอ้ยเพิ่นกินรอบที่สองเนาะ เพิ่นว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาจังมากินนำว่า มื้อนี้เย็นน่ะไปจ่ายตลาดอีกเด้อค่ะตุ๊กตาก็ได้ ไปก็อยากสีสวยๆอยู่ดอกค่ะเพราะว่าอันทาน ทาหมอทาคุณหมอเพิ่นโทร อย่า Helper โอ้อีดักเฮล นกนิดโอเคโอ้นึกว่าเฮาช่วยหยังเพิ่นว่า คุณหมอเพิ่นน่ะโทรมาก็เลย จักหน่อยเหรอค่ะเอ้ยว่าอัน ประมาณชั่วโมงมันก็โทรมา ก็เลยทาซะก่อน อืม กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะถ้วยหนึงก็ ทาเพราะว่าเอ้ยไปตรวจเลือดเนาะค่ะเนาะเอาเลือดไปเจาะเลือดแล้วไปเพิ่นตรวจอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ก่อน สองอาทิตย์ก่อนนั้นอยู่โรงพยาบาล บัดนี้เพิ่นน่ะผล ที่แรกมันก็โทรมาแล้วค่ะอาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่ามันผลตรวจยังบ่ออกหมดเพิ่นบอก ต้องท่าอาทิตย์นี้ก็เลยก็ก็เลยต้องท่า แต่อันอาทิตย์นี้เอ้ยก็ไปเจาะเลือดอยู่อันนำหมอบ้านนี่ค่ะ อันนี้ผลเพิ่นออกมาแล้วมันก็ส่งอีเมลมาให้เรียบร้อยก็บ่มีปัญหาเตอค่ะ เป็นนำสภาพร่างกายเนาะค่ะเนาะก็เลยอันแต่ทางโรงพยาบาลนี่ต้องท่า ก็บ่ว่ากันค่ะ อันนี้แฮ่งไซให้ฟังเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันมีแต่เกิดขึ้นได้เนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นเรื่องอันนั้นหรอกค่ะเพราะมันไกลหัวใจอยู่ก็ถ้ามันมีแต่เรื่องเกิดขึ้นก็ เราก็ต้องสู้แม่นบ่ค่ะเพราะว่า มันบ่อันมันมันบ่แม่นว่าเราน่ะอันอันนั้นเนาะค่ะเนาะพูดตรงๆก็เลยอัน มีแต่เอื้อยนอนบ่ค่อยหลับเท่านั้นล่ะเพราะว่าอันโอ๊ยปวดขาปวดขาปวดแต่เอื้อยนี่ก็ บางทีมันอาจสิมีส่วนต่อกันว่างั้นเถอะปะ ก็ต้องเบิ่งว่าผลตรวจน่ะเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะมันก็หลายอย่างว่างั้นเถอะ อันนี้จ่มให้ฟังค่ะ <laughs> จ่มให้ฟังตามคลิปกินกาแฟนะคะเด้อ เล่าให้ฟังว่ามันวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะถ้าว่าบ่สบายแล้วมันเป็นแบบเลยเสีย มันก็ยังไกลหัวใจอีกเยอะค่ะเอ้ยก็บ่ได้ย้านดอกค่ะ แฮ่งไซให้ฟัง มา อากาศก็ดีอยู่มื้อนี้ก็ ถ้าว่าน่ะแดดออกเหิงๆก็ตอนสิบ่ายๆสิไปนั่งอยู่นำสวนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เพิ่นยังมีแต่ละเอ็ดเยอะอยู่เด้อค่ะนำเฮือนเอ้ยนี่ก็ เมื่อวานนี้ก็ ค่อยยังชั่วก็เลยไปอันเอ็ด ห้องอันออฟฟิศเธอแฟนทางถึง เซ็ตฝุ่นเซ็ตเตอแฟนเอ้ยก็เลยหายว่าเซาซะแม่ปะบ่หั่น มันเหิงโพดปะว่ามันก็บ่เหิงดอกค่ะเอ้ยเพิ่นค่อยๆเอ็ดไปซั่นค่ะเพิ่นเลยบอกคือบอกคือเซาว่าจังนั้นมันเจ็บเพิ่นว่า ก็เอ้ยก็เอ็ดจนแล้วค่ะเมื่อวานก็เรียบร้อยมีแต่อันมื้อนี้ว่าน่ะไปอันดูดฝุ่น ดูดฝุ่นแล้วก็เรียบร้อยค่ะก็ เพราะว่าเฮือนเฮาอันเอ้ยก็เอ็ดประจำอยู่เนาะค่ะเนาะถ้าว่าเอ้ยรู้สึกดีเอ้ยตุ๊กตารู้สึกดีเอ้ยก็ไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เอ้ยซี้ค่ะ บ่แม่นว่าเอ้ยน่ะนั่งอยู่หมดมื้อว่างั้นน่ะปะ แต่ว่าอันลางเทื่อก็ มันเป็นง่อยๆก็นั่งจ่มเฮออันเพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะแต่มันก็บ่เป็นบ่แม่นหมดทั้งมื้อดอกค่ะมาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อกาแฟก็หมดแล้วค่ะ จ่มมาฟังก็จ่มแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าผู้เหลือรับฟังก็ ขอบคุณค่ะแม่นบ่ค่ะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปแม่นบ่ คือเพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกบ้านทุกครัวเรือนค่ะสวัสดีค่ะ